สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีด้วยจ้าทุกคน วันนี้เปียวจะมาทำปอเปี๊ยะนะไหมคะ ห่อปอเปี๊ยะให้ ย่า ย่าเรามากินปอเปี๊ยะค่ะ เอ้า ในครัวเปียวเริ่มหนาวแล้วนะไหมคะก็เลยใส่แบบนี้นะคะ ทุกคนเบิ่ง กลัวจะได้กินดีปอเปี๊ยะ อัน ของอยู่เมืองนอกเนาะ เบิ่งแน่ แผ่นปอเปี๊ยะ มันแตกนะแม่ค่ะ เปียวเห็นแบบนี้เปียวเสียดายเสียดายเลยทุกคน เปียวบ่อยากเอาทิ้งเปียวกับพันเสยแหละ เอาไว้ให้แฟนกินนะนี่ หยุมเลยนะคะ ก็ห่อได้คือเก่านั่นล่ะ ปอเปี๊ยะของเปียววันนี้นะคะเปียวทำปอเปี๊ยะแบบว่า ใส่เส้นมาม่านะไหมคะ เส้นมาม่าแล้วก็ ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำหัวใหญ่ๆนะคะ ทุกคนเป็นยังไงเนี่ยจ้าสบายดีหรือเปล่า เปียวก็สบายดีนะคะ เบิกมันแตก เอาวางไว้นี่ละค่ะให้แฟนเพิ่นมัน อยู่นี่เริ่มหนาวแล้วค่ะแฟนเปียวก็ออกไป กวาดใบไม้ก็เปียวจะให้เบิ่ง พุ่นนะคะกวาดใบไม้อยู่ท่วนๆอยู่ฮ้อนคักวันนี้ว่าซั่นพวกเปียวกวาดใบไม้แบบนี้ค่ะทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ที่แล้วเปียวก็กวาดแล้วก็ให้แฟนเก็บค่ะ ค่ะ เฮ็ดเองหมดทุกอย่างค่ะทุกคนจ้างเขามันแพง กวาดจนกว่าพูนใบไม้จะหมดต้นนะคะทุกอาทิตย์ค่ะใบไม้ร่วง เหมือนกัน นะคะ อันกล้องขากล้องอันพ่อใหญ่ซื้ออันใหม่ให้ดีกว่าเก่า แฟนเปียวก็ซื้อขากล้องอันใหม่ให้นะคะ อันเก่ามันหักง่ายโพดซื้อมาแล้วกล้องเปียวมันหนักเนาะอันโทรศัพท์ มันก็หลุดมันก็เหี่ยบัดนี้ ปอเปี๊ยะ เปียวสิเว้าเกี่ยวกับอัน ชีวิตในเมืองนอกด้วยค่ะเปียวบ่มีโอกาสได้มา ตอบคำถามนะแม่ มีคนมาเขียนว่า ตอนที่เป็นวิดีโอคลิปที่เปียวไปล่องเรือเนาะจ้ะ อันล่องเรือนี่ พวกเปรี้ยววางแผนกันไว้ตั้ง2 ปีที่แล้วแล้วค่ะ ว่าอยากไปเที่ยวอยาก ที่แรกพวกเปรี้ยวว่าสิซื้อเรือแล้วก็ เปรี้ยวก็เลยบอกแฟนว่า เดี๋ยวเราลองไปขี่เรือกันก่อนไปขับก่อนแล้วมักบ่มักจั่งใดจั่งว่ากันอีกเที่ย นั่นแหละค่ะ ก็เลยวางแผนกันไว้ก็เก็บเงิน อยู่นี่แหละค่ะ เขาจะแบบว่าไปเที่ยวปีละครั้งเนาะแต่ว่าปีนี้พวกเปรี้ยวจะพิเศษแน่ได้ไปเที่ยวสเปน เที่ยวสเปนกลับมาก็ไปต่อนะค่ะก็ไปล่องเรือ ไปใช้ชีวิตลองไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือว่าเป็นจั่งใดแน่ ไป เปิดหูเปิดตาได้ไหมคะ ตลอดชีวิตเปรี้ยวนี่ทำแต่งานนะคะบ่เคยมีโอกาสได้เที่ยวได้อิหยังเลยสินะ เนาะคนเฮามันก็ต้องหาน้อยเฮ็ด วันนี้ก็มีคอมเมนต์หนึ่งอะค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะ เพิ่นมาเขียนว่า เพิ่นไปทำงานต่างประเทศนะคะมาหลายประเทศแล้ว ไปมาทั่วแล้ว แต่อยู่ไสก็บ่คืออยู่เมืองไทยแม่นค่ะ เปรี้ยวเห็นด้วยนะคะอยู่ไสก็บ่คือเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยน่ะสะดวกสบายทุกอย่างทุกคนมีอยากมีกิน ทุกอย่าง อยากกินหยังก็ได้กิน ที่ทางเขาก็มีเปรี้ยวก็มีที่ทางน้อยๆเอาเจาะแต่ก็คือแบบ คือเป็นที่ของเขาน่ะค่ะอยู่เมืองนอกนี่จะ ใช้ชีวิตยากแน่ลำบากแน่นะคะ ตอนที่เปรี้ยวมาอยู่สวีเดนใหม่ๆเนาะเปรี้ยวสิเล่าให้ฟัง เปรี้ยวมาตอนนั้นน่ะเปรี้ยวให้มาเฮ็ดงานเนาะเปรี้ยวบ่คิดสิอยู่เลยค่ะเปรี้ยวว่ามันลำบากเปรี้ยวอยากกลับเปรี้ยวมาเฮ็ดแต่งานนะคะ แล้วเปรี้ยวตั้งใจว่าเปรี้ยวจะไปเรียนต่อป.ตรีให้มันจบ เปรี้ยวเรียน บริหารธุรกิจนะคะเอกภาษาแล้วก็คอมเนาะ บัดนี้ พอมาอยู่แล้ว คือเขามาเฮ็ดมาเฉพาะแบบว่ามาหาเงินน่ะไหมคะวีซ่าทำงานแล้วก็ หมดวีซ่าเฮาก็รอจั่งซี้นะคะช่วงที่เฮากลับไปรอไปอยู่บ้านนะคะไปเห็นสภาพการเป็นอยู่อันนี้เปรี้ยวพูดถึงครอบครัวเปรี้ยวเนาะ คือเปรี้ยวเป็นคนโตน่ะแหมค่ะค่ากินค่าอยู่แน่ต่อเดือนนั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลให้เปรี้ยวแบบว่าเอ้ยอยู่ต่อดีกว่า เปรี้ยวกลับมาอยู่น่ะค่ะ ก็มามีแฟนนะคะมาใช้ชีวิตมามีแฟนคนสวีเดน มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยค่ะโดยเฉพาะเฮามาในอายุที่น้อยเปรี้ยวมาตอนเปรี้ยวอายุ20เนาะมาเฮ็ดงานเสียภาษีกับคนอื่นเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละค่ะมาวีซ่าทำงาน มา6 เดือนนะคะ ที่แรกบ่คิดดอกว่าสิ มามีแฟนฝรั่งเพราะว่า เฮาบ่ได้มักฝรั่งเลยค่ะทุกคนเปรี้ยวมักคนไทย แต่บัดนี้คือความจำเป็นของแต่ละครอบครัวมันก็ต่างกันเนาะ มาอยู่นำเขา ทุกคนมันก็ต้องเรียนรู้นะ วัฒนธรรม ประเพณี การเข้าสังคม บอกตรงๆเลยว่าเปรี้ยวบ่ค่อยชอบที่แบบว่า ทุกวันหยุดนะคะ อันนี้แล้วแต่ครอบครัวเด้อค่ะ เขาก็จะมีการสังสรรค์ มีการดื่มนะคะ แล้วก็เฮาก็ต้องเฮ็ดงาน แล้วก็แต่ละครอบครัวการดูแลครอบครัวต่างกันนะคะ สามีเฮาหรือว่าแฟนเฮาหรือว่าเพื่อนจั่งซี้นะคะ สภาพแวดล้อมนี่มีผลกับชีวิตมากเลยนะคะ เฮาอยู่สภาพแวดล้อมแบบใด เฮาจะเจอคนประเภทนั้นนะคะ จะเจอแบบนั้น ตอนนั้นเฮาไปเฮ็ดงานไปเจอพวกโปแลนด์ พวกโปแลนด์ พวกเขาสิมักดื่มกันเนาะ มักดื่ม มักสังสรรค์ มักเว้านัวหัวม่วน แล้วก็ตื่นขึ้นมาสภาพใดก็ไปเฮ็ดงานนั่นแหละค่ะ แล้วเปรี้ยวสุขภาพบ่ดีบัดนี้ เฮาเฮ็ดงานไร่งานท่งโดนๆไป สุขภาพเฮาบ่ดีเด้ เปรี้ยวป่วยบ่อย เปรี้ยวก็ไปหาหมอ แล้วก็ที่เปรี้ยวมาคิดล่าสุดเนาะ เปรี้ยวเฮ็ดงาน ถามว่าได้เงินดีบ่ มันก็ได้เงินดี แต่ว่าเฮาค่าตั๋วเครื่องบิน ค่ากิน ค่าอยู่ แล้วเปรี้ยวบ่มักอิหยังที่แบบเฮาจะต้องอดคักหลายนะแหม เปรี้ยวบ่มักอะ เปรี้ยวคิดว่าเวลาถ้าเฮาเฮ็ดงานแล้วจั่งซี้นะ เฮาก็ต้องกิน ต้องใช้ ต้องใช้ชีวิตนั่นแหมค่ะ เพื่ออยากไปเห็นนั่นเห็นนี่ เฮาเป็นวัยรุ่นเนาะ คนเฮาก็อยากเที่ยว อยากกิน แต่ว่าเปรี้ยวก็ภูมิใจอยู่เด้ทุกคน อายุ 23 เปรี้ยวก็ได้ซื้อบ้านแหม อายุ 23 นี่ สมัยก่อนนี่ยังเป็นวุ้นอยู่เด้ <laughs> ยังทันได้ทันสมัย ทันได้เห็นโลกกว้าง อยู่แต่หม่องเฮ็ดงานน่ะ แต่ก็ภูมิใจที่แบบว่าเฮาสามารถเก็บเงินไปซื้อบ้านน่ะแหมค่ะ ซื้อบ้านตอนอายุ 23 บ้านเก่าเนาะ บ้านนอกอะ ก็ซ่อมแซม เก็บเงินไปซื้อพวกเครื่องซักผ้านะคะ 23 ปีที่แล้ว เครื่องซักผ้า แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคอิหยังเขาน่ะ ในบ้านน่ะ ชั้นวางของ แล้วก็ไมโครเวฟ ที่ย่างขนมปัง อิหยังที่แบบอำนวยความสะดวกให้แม่น่ะแหม เฮาก็ซื้อนะ ผู้เฒ่าลาวก็บ่ใช้คือเก่า ลาวก็ใช้เตาฟืนเตาแก๊สอิหยัง เตาฟืนของเฮานั่นล่ะ ก็ไปเฮ็ดเตาแก๊ส เฮ็ดอิหยังให้ลาวนะคะ นี่ก็ครบละ ครบ 23 ปีแล้ว ต้องเฮ็ดบ้านใหม่แล้ว แล้วก็เบิ่งอยู่นั่นแหมค่ะว่า เฮาสิเอาเงินไปลงทุนเฮ็ดของพวกนี้เนาะ เฮาก็ต้องคิดหลายเลยทุกคน บ่แม่นว่าเฮาบ่คิดเด้ มันก็คิดหลายอย่างน่ะ นี่แหละค่ะ อยู่เมืองนอกถามว่าดีบ่ สำหรับเปรี้ยวนะคะ อายุ 20 ถึงอายุ 25 เป็นช่วงที่เปรี้ยวลำบากมากนะคะ เปรี้ยวต้องรับภาระหลายอย่างนะแม่ แล้วก็เอาญาติพี่น้อง เอาคนในครอบครัวมา ห้าหกคนพู้นล่ะ มันก็มีปัญหายิบย่อยหลายอย่างนะคะทุกคน เฮามาอยู่เมืองนอกเนาะ ก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ เราต้องมาดูแลคน แล้วก็เอาง่ายๆ มันก็หัวสมองหนักหัวสมอง เปรี้ยวก็เลยมีความคิดนะคะว่าบ่ได้แล้วชีวิตแบบนี้นะคะ เปรี้ยวต้องเรียนรู้ เปรี้ยวต้องมีความรู้ เปรี้ยวต้องหา คือเฮาจะต้องขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แบบว่าสื่อสารกับคนให้เข้าใจนะคะ เปรี้ยวก็เลยไปเรียนหนังสือ ทำงานไปด้วย เรียนหนังสือไปด้วย จนเปรี้ยวจบอันพื้นฐานของชาวต่างชาติที่ย้ายมาอยู่สวีเดนนะคะ แล้วค่ะ แล้ววันนี้เปรี้ยวก็เลิกกับแฟนเนาะค่ะ เลิกกับแฟนคนสวีเดน แล้วก็มามีสังคมใหม่ค่ะทุกคน ก็มาใช้ชีวิตอีกนะคะ หลังจากที่อายุ 27 ถึงอายุ 35 30 อ่ะ ประมาณ 25 20 ถึง 25 นี่สู้คัก แล้วก็หลังจาก 26 27 28 นี่ก็ อ้าว ชีวิตก็หักเหหลายอย่างค่ะ คักอยู่ เฮามาต่อสู้ในเมืองนอกทุกคน มันบ่ง่ายเลยนะคะ สำหรับเปรี้ยวที่เฮาแบบว่า เฮาอยากอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เฮาบ่ได้อยากแบบไปเพิ่งผู้ชาย ถามว่าเพิ่งผู้ชายมันเพิ่งได้บ่ มันก็เพิ่งได้ทุกคน แต่เฮาเคยอยู่มาแล้วกับคนที่เฮาบ่ได้แบบว่า บ่ได้เริ่มต้นแบบความฮัก แต่ว่าเฮาอยู่กันแบบอุปถัมภ์นั่นนะคะ เปรี้ยวเข็ดกับแบบว่า เงินฉัน เงินเธอ ของฉัน ของเธอ อิหยังซี้ เปรี้ยวบ่ชอบอิหยังแบบนี้นะคะ เรียกว่า เดี๋ยวอาหารไทยมันเป็นอย่างที่แพงนะคะ แล้วมันหายากที่คนสิแบบว่า ในสมัยนั้นเด้อ เว้าสู่ฟัง สิมายอมจ่ายอาหารไทยนะคะ หลักพันจั่งซี้นะ แล้วตอนเปรี้ยวมาอยู่ใหม่ๆ ทุกคน อาหารไทยค่อนข้างแพง 1,000 สมัยก่อนเนาะ เปรี้ยวซื้อพวก เปรี้ยวกินข้าวแบบว่า เปรี้ยวกินอาหารอีสานเนาะ แล้วก็กินอาหารแบบขนมเส้นก็ต้องครบ คือแบบบ้านเฮานั่นแหม <laughs> เฮามาอยู่ใหม่ๆ เนาะ เฮาก็ทันได้ปรับตัวได้ แล้วบัดนี้ผู้ใดสิมาทนเฮาได้อะทุกคน ยากค่ะ ถ้าสิหาคนมาเกีย มาเลี้ยง มาเกียเฮา แล้วไงเฮาสิส่งเงินทางบ้าน ยากที่ผู้ชายสิมาส่งเงินให้พ่อให้แม่เฮา เพราะว่าเฮามาเจอกันอยู่เมืองนอกอะค่ะ อยู่สวีเดน แล้วก็เปรี้ยวบ่ได้มีคนแบบว่า แนะนำอิหยังเฮาเหมือนสมัยนี้นะคะ สมัยนี้เฮาหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตง่าย สมัยก่อนบ่มี แล้วยิ่งถ้าเฮาอยู่นำผู้ชายที่แบบว่าเคยมีเมียไทยมาก่อน ก็สิบอกไว้ก่อนนะ เขาฉลาดค่ะ คนไปเที่ยวเมืองไทยดุๆนี่เขาแฮ่งฉลาดคัก นั่นล่ะ เว้าสู่กันฟัง ถามว่าดีบ่ที่อยู่นี่ ข้อดีมันก็มีนะทุกคน ถ้าเฮาได้มาอยู่เป็นคนประเทศของเขาแล้ว เวลาเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย สวัสดิการนะคะทุกคน ได้สวัสดิการเมืองนอก มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ ถามว่าอยากกลับไปอยู่เมืองไทยบ่ ถ้าสิให้ไปอยู่ถาวรเลยตอนนี้ ตอนที่เฮากำลังมีแฮงหา เปรี้ยวบ่ทันได้อยากไปค่ะ ไปเที่ยวไปกินไปใช้ ทุกมื้อนี้เปรี้ยวยังซัพพอร์ตคนทางเมืองไทยอยู่เลยทุกคน นั่นแหละเหตุผลว่าเป็นหยังจั่งบ่กลับถาวร เปรี้ยวอยากหาจนกว่าเปรี้ยวสิบ่มีแฮงหานะแม่ค่ะ แล้วเปรี้ยวก็มาเก็บเงินนะคะ เปิดร้านนะคะ เปิดร้านนวดนะคะ ใช้ชีวิตเฮ็ดร้านนวด แล้วก็ คือในตอนนั้นน่ะทุกคน เปรี้ยวตัดสินใจแบบว่า เปรี้ยวอยากกลับบ้านไปเลยน่ะ ถามว่าเปรี้ยวกลับได้บ่ เปรี้ยวกลับได้เด้ค่ะ ถ้าเปรี้ยวกลับไปแล้ว เปรี้ยวก็ต้องไปเริ่มต้นหนึ่งใหม่ เปรี้ยวเลยว่า เฮาได้เดินทางมาแล้ว เฮาสิกลับไปง่ายๆเฮ็ดหยัง นั่นล่ะ คือเลยเหตุผลให้อยู่ต่อนะคะ พออยู่ต่อมาเปิดร้านก็มาเจอแฟน เจอแฟนคนปัจจุบันนะคะ พอมาอยู่กับแฟนคนปัจจุบัน ตอนนั้นเปรี้ยวมีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองเด้ ห้องน้อยๆ เพิ่นยังอยู่นำแม่เพิ่นอยู่เลย เพิ่นย้ายจากต่างจังหวัด เพิ่นย้ายไปเรื่อยเนาะ แฟนเปรี้ยว บัดเพิ่นมาเปิดบริษัทเพิ่นคือกันก่อนเปรี้ยว 3 ปี เพิ่นก็เลยย้ายมาอยู่กับแม่เพิ่น บัดนี้พอมาคบกับเปรี้ยว เพิ่นเลยบอกว่า โอ้ย เจ้ามีห้องแต่ข้อยบ่มี เดี๋ยวย้ายมาอยู่นำกัน ก็ไปหาห้องหาหยัง ก็เลยได้ย้ายมาอยู่นำกันนะคะ ก็เลยได้อยู่ อยู่ไปอยู่มา 3 ปี แล้วก็ชวนซื้อบ้าน เฮาก็เลยเก็บเงินซื้อบ้าน เนี่ยค่ะ เฮาก็ได้ตั้งรกรากอยู่สวีเดนนะ ก็เลยบ่ได้กลับอีกเลย ชีวิตคนเฮาน่ะมันตลกนะคะ โชคชะตาชอบเล่นตลกกับเฮา แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เปรี้ยวเห็นนะ เปรี้ยวบ่เคยยอมแพ้เลยทุกคน มีอุปสรรคอิหยังก็ซ่าง เปรี้ยวสู้ เปรี้ยวสู้ เปรี้ยวดิ้นจนเปรี้ยวเฮ็ดงานหลายจนแฟนเปรี้ยวว่าสมัยก่อน แฟนเปรี้ยวว่า เจ้าคือเฮ็ดงานหลายแท้ เปรี้ยวว่า เอ้า ถ้าบ่เฮ็ด ถ้าบ่สู้ตอนมีแฮงสิไปสู้ตอนใด เปรี้ยวว่าซี้ ตะกี้ลาวเครียดเด้ เปรี้ยวเฮ็ดงานหลาย เปรี้ยวบ่สน เปรี้ยวบอกว่าเปรี้ยวสิเฮ็ด พอเฮามีเงินเป็นของตัวเองอะทุกคน ผู้ใดก็บ่มีสิทธิ์มาว่าเฮา แฟนเปรี้ยวบ่กล้าว่าเด้ บ้านเธอบ้านฉัน ลาวบ่ว่า ตอนซื้อบ้านแท้ๆน่ะ ทุกคนเว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะ เงินเปรี้ยวยังหลายกว่าแฟนเปรี้ยว เพราะว่าเปรี้ยวขยัน เปรี้ยวสู้ไง เปรี้ยวสู้ เปรี้ยวคิดอยู่ในใจแบบนี้ค่ะทุกคน เอาวะ ต่อให้บ่ได้เรียนจบปริญญาตรีคือคนอื่น เฮาก็หาเก็บ หาสู้ด้วยตัวเองเฮานี่ล่ะ ถ้าเฮารอคอยวาสนาคงสิบ่ได้ดอก เปรี้ยวก็สู้จนทุกคนเป็นหมอนวดนี่ล่ะ จนเปรี้ยวได้ซื้อบ้านติดกับทะเลสาบเนี่ยทุกคน บุญบาป อ๋อเปรี้ยวก็ภูมิใจแล้วล่ะค่ะทุกคน ในอนาคต มันก็จะขึ้นให้เฮาอยู่ดอก บ่ได้เรียนจบสูงแต่ก็มีงานทำ งานก็บ่ได้แบบว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์หยัง หมอนวดค่ะทุกคน นวด นวดนั่นเพราะว่าหางานบ่ได้ บ่มีงานให้เฮ็ด อยู่ในเมืองน้อยคักหลายเนาะ ก็เลยว่า อ่ะ มีงานนวดก็เฮ็ดงานนวดนี่ล่ะ ได้เป็นหมอนวด 3 ปี แล้วก็มาเปิดร้านตัวเองนะคะ ไปเป็นลูกน้องเขา เดินทางไปไสก็ไป อดนะแม่ค่ะ อดเพื่อที่จะแบบ อยากให้ตัวเองแบบ มีเงินจ่ายค่าเช่าค่ะ จ่ายค่าเช่า คือเฮาอยากยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเอง เฮาบ่อยากไปเป็นภาระผู้ชาย หรือว่าบ่อยากให้ผู้ชายมาล้ำเลิกบุญคุณ เพราะถ้าเฮามีหน่อยกว่าเขาจั่งซี้นะคะ ที่เปรี้ยวบ่ต้องการคนที่มีมากกว่าเปรี้ยว เพราะเปรี้ยวเคยมีมาแล้ว เขาบ่ให้คุณค่าเฮานั่นแหมค่ะ เขาบ่ เครียดมาบ่าใดก็ไล่เฮาออกจากบ้าน เครียดมาบ่าใดก็ล้ำเลิกบุญคุณจั่งซี้ เปรี้ยวบ่ชอบอิหยังแบบนี้ เปรี้ยวชอบความสบายใจนั่นแหมค่ะ รวยจนนี่สำหรับเปรี้ยว เปรี้ยวว่ามันบ่มีผลดอก ถ้าเฮา ตราบใดที่เฮารู้จักสู้ รู้จักอดทนเนาะค่ะ เปรี้ยวว่ามันต้องมีสักวันหนึ่ง เปรี้ยวก็สู้ สู้จนไปได้มาซื้อบ้านนี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวก็ภูมิใจนะคะ ได้บ้านติดทะเลสาบ เปรี้ยวว่า โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย นี่แหละค่ะทุกคน นี่ก็คือความภูมิใจอีกหนึ่งของเปรี้ยวนะคะ ที่เปรี้ยวบ่ได้เรียนจบสูง เปรี้ยวได้มีงานทำเป็นของตัวเองอยู่ในเมืองนอกค่ะ ถ้าเฮาเลือก เปรี้ยวบ่ได้เรียนจบสูงแล้ว เพราะว่าเปรี้ยวต้องฟ้าวหาเงินนะคะ มาจ่ายค่าเช่า ทุกคนทุลักทุเลมากชีวิตในเมืองนอก ถ้ารอคอยเฮ็ดงานออฟฟิศ เปรี้ยวก็สิบ่มีบุญวาสนาของเขาดอก เรียนก็เรียนจบหน่อย อ่านหนังสือก็บ่รู้เรื่อง ไปนั่งคิดแต่หนี้สิน โอ้ย ไปนั่งเรียนหนังสือจนคุณครูบอกว่า อัน ศรีวิพัฒน์ เปรี้ยวถามคุณครูนะคะว่า โอ้ย คุณครู ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดดี ข้อยก็อยากเรียนหนังสือ ทั้งข้อยก็อยากทำงาน ให้เจ้าคิดว่าอันใดที่มีความจำเป็นสำหรับเจ้าทุกวันเนี่ย ข้อยอยู่ผู้เดียว แล้วข้อยบ่มีคนซอยเรื่องค่าเช่า แล้วข้อยก็บ่อยากไปกินเงินหลวง คุณครูบอกว่าเอาสิซะ ไปเฮ็ดงาน คุณครูว่า เรียนเธอก็บ่รู้เรื่องดอก นั่นแหละค่ะทุกคน มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปได้มาเป็นหมอนวดของแท้เลย ได้เปิดร้านอีกบัดนี้ เปิดไปเปิดมาว่าสิเซาเฮ็ด ก็เฮ็ดบ่ได้เด้ค่ะทุกคน ขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยากนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวก็มาเล่าให้ทุกคนฟัง มีเงินเป็นของตัวเองนะ มันภูมิใจกว่า อันนี้เปรี้ยวพูดถึงตัวเอง เวลาเขาดูถูกเฮาแบบของของฉันบ้านของฉัน อิหยังแบบล้ำเลิศจังซี้นะมันก็เฮ็ดให้เฮาบ่สบายใจแล้วเฮาเป็น สู้กับตัวเองตั้งแต่เปรี้ยวอายุ15นี่บ่ได้ตาให้เงินเปรี้ยวมาก้อนหนึ่ง ออกมาสู้ด้วยตัวเองมาเฮ็ดงานโรงงานนั่น มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเป็นแบบว่า เฮายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะแล้วมันชินน่ะมันชินกับแบบนี้นะคะแล้วเปรี้ยวบ่ชอบอยู่ใต้ อำนาจคนอื่นถูกไหมคะ <laughs> ทุกคนเข้าใจว่าแต่บ่อยากอยู่ใต้อำนาจสามีน่ะแหมค่ะเปรี้ยวเป็นคนแบบ อยากอยู่ด้วยตัวเองสินะคะ เปรี้ยวก็เล่น เลือก ทางเดินตัวเองนะคะเวลาสูนมากับแฟนนี่คือกันเด้อย่าเด้อฉันหนีออกจากบ้านเด้อแฟนเรียกว่าเอ้า บอกให้ฟังกันไหมคะ อันอย่าเด้อเจ้าหนีออกจากบ้านไปผู้ใดเซียน ซอยข่อยจ่ายค่าเช่าบัดนี้จากที่00ก็เช่าศูนย์นะคะ อันบางเดียศูนย์น่ะสิย้ายออกไปอยู่ข้างนอกอ่ะ ข่อยไปอยู่ข้างนอกเจ้าจ่ายเอาผู้เดียวแล้วเด้อหรือสิพาไผเข้ามาอยู่กับพาเข้ามาโลด ก็บ่ละเท้าถ้าเจ้าออกไปอยู่ผู้เดียวเจ้าก็เลยอย่าลืม จ่ายค่าเช่าให้ข่อยนำล่ะอันผ่อนธนาคารนะไหมคะ จากที่00ก็หัวเราะนะไหมคะ <laughs> เกี่ยวกับแฟนเปรี้ยว ก็บอกว่าให้ทุกคนได้หัวได้ม่วนนี่แหละค่ะทุกคน ถามว่าอยากกลับไปอยู่เมืองไทยบ่ก็อยากอยู่ไผสิบ่อยากกลับไปบ้านเมืองตัวเองแต่ว่า ตราบใดที่เฮายังมีช่องทางทำมาหากินคือเฮ็ดก็ให้เฮาดิ้นไปก่อนตอนนี้เปียวก็ให้แม่ให้พ่อ ปลูกต้นไม้ต้นไหลเฮ็ดอิหยังรอเปียวไปนั่นแหมค่ะ เวลาพ่อกับแม่ยังมีแฮงมีเหี่ยวมีแฮงหาหรือเฮ็ดอยู่ก็ให้เพิ่นเฮ็ดท่าเฮาไปก่อน แล้วเปียวก็วางแผนว่าอีก1ปีเนี่ยค่ะเปียวจะเตรียมสร้างบ้าน เพราะว่าบ้านอันที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย เพียงแต่ไปเฮ็ด23ปีที่แล้วเนาะไปซ่อมบ้านเก่ามันก็เริ่มไปแล้วแหมค่ะเริ่มพังแล้ว เฮาก็ต้องอวยอายหาแนวใหม่เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเป็นหยังเปียวจัง บ่ทันได้คิดสิอยากกลับไปอยู่ไทยบ่แม่นว่าบ่อยากไปเด้อค่ะอยากไปอยู่แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา แล้วก็เงินที่จะไปเฮ็ดบ้านนี่ก็บ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดแบบเวอร์วังอลังการเด้เปียวเฮ็ดแบบพออยู่ได้แล้วเอาเงินไป ลงทุนทำอย่างอื่นจังซี้นะคะเพราะว่า เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้บ่ดีเลยถ้าเราใช้จ่ายเงินเยอะเกินไปจังซี้ มันก็จะทำให้เราแบบเดือดร้อนเนาะค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนไปก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเรื่องราว กับคอมเมนต์ที่มาเขียนนะคะ เปรี้ยวก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามาเขียนคอมเมนต์ให้เปรี้ยว อย่างไปอยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาแม่นอีหลีค่ะ แต่ว่าเหตุผลที่เปรี้ยวต้องอยู่นี่ เพราะว่าเปรี้ยวสร้างรกรากอยู่นี่แล้วนะแม่ค่ะ บ้านเปรี้ยวก็อยู่นี่แล้ว แล้วเปรี้ยวก็พยายามเรียนรู้วัฒนธรรม แล้วก็เพื่อที่ตัวเองจะอยู่นี่ได้ ถ้าในอนาคตหลานชาย ลูกหลานเปรี้ยวอยากมาเยี่ยมมาเยียนมาเที่ยว คือโอกาสเฮามีนะคะ โอกาสมันบ่ได้มีบ่อยๆ แล้วเปรี้ยวเป็นคนอยู่นี่แล้วนะคะ เปรี้ยวมีสิทธิเท่าเทียมคนอื่น เปรี้ยวมีบ้าน แล้วก็เปรี้ยวก็ยังเป็นที่สำคัญ เปรี้ยวยังเป็นหนี้ธนาคารอยู่ค่ะ เปรี้ยวก็ต้องผ่อนให้หมด แล้วก็เปรี้ยวก็จะเอาบรรยากาศต่างๆในสวีเดนมาให้ทุกคนได้ชม ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้ามาชมเด้อค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวก็ต้องไปแล้วนะคะ ตอนนี้เปรี้ยวก็เฮ็ดปอเปี๊ยะนะคะ ห่อปอเปี๊ยะ แล้วก็มาเล่าเรื่องชีวิตในสวีเดนให้ทุกคนได้ฟัง เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย